สวัสดีค่ะนักเรียน เราก็อยู่กันในชั่วโมงภาษาไทยกับคุณครูพิรตานะคะ ซึ่งในชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้รู้จักกับใบโบกและใบบัวกันแล้วนะคะ ในชั่วโมงนี้ค่ะ เราจะมาฝึกอ่านออกเสียงบทที่หนึ่งใบโบกใบบัวกันนะคะใบโบกใบบัว นักเรียนรู้จักแล้วใช่ไหมคะว่าช้างเชือกใดคือใบโบก และช้างเชือกใดคือใบบัว เรามาฝึกอ่านกันนะคะ นักเรียนสามารถอ่านและนักเรียนสามารถฝึกสะกดคำและอ่านคำตามคุณครูได้เลยนะคะมออามา มออามา มออามา ดออูดู มา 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 ดู มออามา ดออูดู บอไอใบ บอโอกอโบก มา ดู ใบ โบก มออามา ดออูดู บอไอใบ บออัวบัว มา ดู ใบ บัว บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี ตออาตา ใบโบกมีตา บอไอใบ บออัวบัว มออีมี ตออาตา ใบบัวมีตา บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี ขออาขา ใบโบกมีขา บอไอใบ บออัวบัว มออีมี ขออาขา ใบบัวมีขา บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี หออูหู ใบโบกมีหู บอไอใบ บออัวบัว มออีมี หออูหู ใบบัวมีหู บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี หออางอหาง ใบโบกมีหาง บอไอใบ บออัวบัว มออีมี หออางอหาง ใบบัวมีหาง บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี งออัวงองวง ใบโบกมีงวง บอไอใบ บออัวบัว มออีมี งออัวงองวง ใบบัวมีงวง บอไอใบ บอโอกอโบก มออีมี งออางา ใบโบกมีงา บอไอใบ บออัวบัว มอไอไม้ ไม้เอกไม่ มออีมี งออางา ใบบัวไม่มีงา เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เราก็ได้รู้จักกับใบโบกและใบบัวกันแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามมาทายกันนะคะ ใบโบกมีอวัยวะใดบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ใบโบกก็จะมีอวัยวะนะคะ หู มีตา มีงวง มีขา มีหางอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ และก็มีงา และใบบัวมีอวัยวะใดบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ใบบัวก็จะมีหู มีตา มีงวง มีขา และมีหางนะคะ และอวัยวะใดคะ ที่ใบโบกมี แต่ใบบัวไม่มี เก่งมากค่ะ งานั่นเองนะคะ ใบโบกมีงา เพราะใบโบกเป็นช้างเพศผู้นะคะ ส่วนใบบัวไม่มีงา เพราะใบบัวเป็นช้างเพศเมียค่ะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกอ่านคำกันนะคะ และการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนักเรียนนะคะ แล้วก็เขียนคำตามภาพและฝึกอ่านนะคะ ฉันชื่อ ข้อหนึ่ง นักเรียนก็เขียนชื่อลงไปเลยนะคะ เขียนเฉพาะคำตอบลงไปก็ได้ค่ะ ข้อสอง ฉันมี ตามภาพเลยค่ะ รูปอะไรเอ่ย ค่ะ ก็ใส่ลงไป ใส่คำตอบลงไปตรงข้อสองนะคะ ข้อสาม ฉันมีอะไรเอ่ย ก็ใส่ลงไปนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสาม ข้อนะคะ ให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบนะคะ ลงไปในสมุดนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพส่งมาทางไลน์ อ่า นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ